มีเงินประมาณเดือนละ 5,300 บาทเนี่ยอยากได้รถยกสูงไปใช้ปีใหม่ๆ คันนี้ตอบโจทย์คุณมากครับ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
สวัสดีครับ ผมปลื้มนะครับจากปุ๋มรถสวยยูสคาร์วันนี้นาวาร่าสีนี้หากันเยอะนะ เข้ามาอีกแล้วนะครับกับ NISSAN NAVARA 2.5 นะ ตัวนี้เป็น 2.5 เลยนะครับ ผมเครื่อง 2005 เนาะรถปี 18 ใหม่ๆ ราคาค่าตัว 419,000 บาทนะครับ ผ่อนปีแรก 5,300 ปีต่อไป 8,200 บาท คันนี้มีดียังไงมาดูกันครับ สีเลยผมมองอย่างแรกเลยสีเจ้าตัวนี้มันเป็นสีที่ขายดีสำหรับโชว์รูมผมนะ ลูกค้าหาเยอะมากสีนี้นะครับ มันสวยนะฮะมันเป็นสีใหม่ของนาวาร่าค่อนข้างสวยเลย แล้วก็ไฟตัวนี้เป็นไฮโดรเจนนะฮะเดิมๆโรงงานทุกจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโครเมียมตรงนี้ครอบมาถึงโลโก้นิสสันหรือเป็น วัสดุ PVC สีเทาตัดอันนี้ก็ให้ความรู้สึกสวยงามอยู่นะฮะแต่ตัวนี้ไม่มีตัดหมอกมาให้เนาะ รถมันเป็นตัว E เริ่มต้นนะครับแต่สวยไหมสวยใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับแล้วก็ขออนุญาตมาทางนี้นิดนึงนะโทนี่นะ นะครับผมชอบเลยคือซุ้มล้อนะฮะที่ผมชอบคือมันมี aerodynamic ดี มันให้ความรู้สึกแบบยกสูง น่าใช้ลุยได้ทุกสมรรถนะนะครับ แล้วก็แม็กเดิมล้อเดิมโรงงาน สวยๆ แบบนี้สภาพกริบๆนะครับ กระจกตัวนี้ครอบโครเมียมมาให้ไม่ได้มีไฟเลี้ยวเนาะแต่ไฟเลี้ยวมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ ก็ได้เลยนะ แล้วก็นี่เลยสีโอ้สีสวยเนาะคันนี้สีสวยมาก แล้วก็ที่จับนะครับเป็นโครเมียมนะครับ open cab แล้วนะครับ cab กว้างมากนาวาร่า cab กว้างๆแบบนี้แม็ก liner ใหม่ๆแบบนี้นะครับ แล้วรถเดิมๆท้ายเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับผม แล้วก็นี่เลยนะครับ ไฟทับทิมโรงงานคือใช้ได้หมดเลยนะครับ ตัดดำมาเท่คันนี้นะครับ เปิดปิด cab แน่นๆ ปักๆ แบบนี้นะครับ 5,300 บาทในปีแรกคุ้มค่ามาก ด้านในยิ่งคุ้มไปดูกัน โอเค ขออนุญาตเข้ามาปั๊บนะครับ ก็ปิดประตูนะครับผม นี่แน่น ๆ แบบนี้นะฮะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า กระจกขึ้นลงปรับไฟฟ้า แอร์แบ็กคู่มีมาให้จอ โรงงานมีมาให้ต่อบลูทูธอะไรได้หมดนะครับแอร์ออโต้รถเกียร์ 6 speed ล้นๆนะคันนี้ล้นอยู่นะ ที่วางแก้วน้ำอะไรมีหมดเนาะแดชบอร์ดเป็นแบบนี้เลยล้นครับ 5,300 ผมบอกเลยออปชั่นล้นมากคันนี้นะฮะกว้างๆเบาะเป็นเบาะกำมะหยี่นะฮะเดี๋ยวฟอกให้รถเพิ่งเข้าเนาะไฟนั่งโดยสารใช้ได้ทุกหลอดนะจ๊ะ ได้หมดเลยโอเคเลยค่อนข้างดีนะครับ ข้างในเนี่ย8เต็ม 10 ได้เลยนะครับ ตัดแค่แบบไม่มี multifunction แค่นั้น แล้วไม่ใช่เบาะหนังนะครับ แต่คันนี้ค่อนข้างดี แล้วข้างหลัง cab กว้างมาก เดี๋ยว open ให้ดู แต่บอกตรงๆ รถเพิ่งเข้านะครับ เบาะยังไม่มีนะฮะ เดี๋ยวจัดการให้ แต่จะให้ดูความกว้างของมันนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ครับ ตรงนี้ก็ open cab ให้ดูก่อน มีแอร์หลังด้วยนะครับ โทนี่ มีแอร์หลังด้วยครับนะฮะ อันนี้บอกน้องตากล้องนะ เย็นๆอย่างนี้นะครับ ใส่เบาะเข้าไปนั่งเนี่ยแบบเหลือๆเลยคันนี้นะครับ ค่อนข้างดีเลย ผมจะลองนั่งให้ดูนิดนึง ขออนุญาตถอยเบาะมันพอดีพอดีนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ นั่งเหลือๆนะครับ ขาเหลือเลยหัวเหลือเลยนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ Open Cab ขึ้นลงง่ายนะฮะปิด cab ได้หมดเลยคันนี้นะครับ น่าใช้ยังไงเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีครับครับแต่คันนี้ไม่ได้มีเก็บจุดอะไรนะครับ เก็บแค่เบาะรถแบบมาสวยมากนะครับนี่บอกตรงๆผมเรียวๆอย่างนี้นะก็คันนี้ 5,300 บาท คุ้มค่าลงตัวมาก 1 คุณได้ 6 speed คุณได้แอร์หลัง คุณได้ยกสูง คุณได้ Open Cab นะครับ ราคา 419 ไม่แรงปีต่อไป 8,200 บาท แต่ออกได้ทุกอาชีพ ไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่มี statement ก็ออกได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นข้าราชการออกได้สบายอยู่แล้วเนาะอาหารตามสั่งขายของตลาดนัดทำของออนไลน์ออกได้หมด สนใจโทรเบอร์นี้นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับ ฟรีทุกอย่างเลยนะครับ ค่าโอนค่าจัดภาษีพรบประกันภัยฟรีทุกอย่างนะครับผมสนใจโทรเบอร์นี้นะฮะติดต่อสอบถามมาได้ตลอดในแฟนเพจก็ติดต่อมาได้ใน YouTube ใน Facebook เรามีปุ๋มรถสวยยูสคาร์ยินดีให้บริการครับ